ใบตองค่ะ เตรียมใบตองมานะคะ กว้างเจ็ดเซนค่ะ กว้างกว้างเจ็ดเซน ยาว ยาวนี่ก็สิบเจ็ดเซนนะคะ กว้างเจ็ดยาวสิบเจ็ดหลังจากได้ใบตองมาเสร็จแล้วพับครึ่งนิดนึงค่ะ พับครึ่งนิดนึงเสร็จแล้วพับเฉียงค่ะ พับเฉียง พับมาไว้ตรงกลาง นะคะ เสร็จแล้วก็พับเฉียง เสร็จแล้วพับมาไว้ตรงกลาง หลังจากได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ใช้มือหัวแม่มือดันไว้ พับกลีบ ใช้นิ้วชี้ประคองไว้นะคะ พับกลีบ เราจะได้กลีบที่มันกระดกแบบนี้ไม่หักนะคะ เสร็จแล้วเย็บแม็กค่ะ พอเย็บแม็กเสร็จแล้วนะคะ เอากลีบที่ที่ทำไว้แล้วนะคะ มาทาบ พอทาบเสร็จแล้วตัดความยาวออกค่ะ ความยาวตัดก็ตัดให้เท่ากัน กลีบกระทงหรือกลีบใบตองของเรามันจะได้เท่ากัน เราก็จะได้กลีบที่เป็นลักษณะแบบนี้เท่ากันทุกกลีบนะคะ วันนี้ต้นกล้วยเราขออนุญาตใช้ต้นกล้วยสดๆเลยนะคะ ไม่ปิดใบตองค่ะ เอากลีบกระทงวางแบบนี้เลยนะคะ วางเฉียงเฉียงนิดนึงค่ะ ถ้าไม่วางเฉียงเฉียงอ่ามันก็จะไม่สวยนะคะ เราก็จะวางตกแต่งลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะคะ วางเฉียงนิดนึง พอชั้นที่หนึ่งทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอากลีบอันเดิมค่ะ กลีบอันเดิมมาวางสับวางนะคะ วางสับวางชั้นที่สองเป็นกลีบเป็นกลีบชั้นที่สองนะคะ วางสับวางได้เลย วางสับวางนะคะ เป็นชั้นที่สอง กระทงของเราออกมาแล้วมุมกลีบจะได้จังหวะพอดีนะคะ สีจะสันจะสวยไปแล้วทำแบบนี้ การทำกลีบนะคะ ชั้นที่สองบางคนก็จะสามารถดัดแปลงนะคะ ดัดแปลงเอาใบตองคนละสีมาทำก็ได้ อาจจะเป็นใบตองอ่อนก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะคะ ว่าใครจะมีเทคนิคดัดแปลงอย่างไรนะคะ อันนี้กลีบสุดท้ายเสร็จแล้วค่ะ อันนี้กระทงชั้นที่สองของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปมาดูวิธีการทำชั้นที่สามค่ะ ชั้นที่สองนะคะ วิธีการทำชั้นที่สองเตรียมดอกพุดมาค่ะ ดอกพุดที่เราต้องต้องใช้นะคะ ดอกพุดที่มีก้านยาวๆแบบนี้ค่ะ ใบตอง ใบตองนะคะ ชั้นที่สองนี่ลดเหลือหกเซนครึ่งนะคะ ความกว้างหกเซนครึ่ง ความยาว ความยาวนี่สิบหกเซน กว้างหกเซนครึ่งนะคะ หลังจากได้ใบตองมาเสร็จแล้วพับลักษณะเหมือนกลีบที่หนึ่งค่ะ พับแบบนี้เลยนะคะ พับครึ่งเฉียงแบบนี้เหมือนเดิม แล้วก็พับครึ่ง นะคะ พับเฉียง เสร็จแล้วก็พับครึ่งนะคะ ลักษณะการพับเหมือนชั้นที่หนึ่ง แต่แล้วเตรียมดอกพุดมาค่ะ ดอกพุดนี่เตรียมมาสองดอกนะคะ เราเตรียมดอกพุดมาสองดอก สองดอกคู่กันแบบนี้นะคะ หลังจากได้ดอกพุดมาสองดอกเสร็จแล้ว พับกลีบค่ะ พับกลีบเหมือนเดิม พับกลีบนะคะ พับกลีบแบบนี้ค่ะ ให้ดอกพุดอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เย็บแม็กค่ะ เย็บแม็กนะคะ ตัดไป หลังจากได้อันที่หนึ่งเสร็จแล้ววางไว้นะคะ ต่อไปกลีบชั้นที่สองไอ้กลีบกลีบที่สองทำเหมือนเดิม นะคะ พับเฉียง พับตรง แม็กเสร็จแล้วนะคะ เอาอันเอาอันที่เอาอันแรกที่ทำนะคะ มาวัดค่ะ วัดให้เท่าๆกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดค่ะ เราก็จะได้กลีบกระทงที่เท่ากันแบบนี้ ทำแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ พอทำทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาวางค่ะ สับวางแบบนี้เลยนะคะ สับวางลดหลั่นลงมานิดนึงนะคะ ลดหลั่นจากชั้นที่สองลงมาเล็กน้อย กลีบกระทงเราก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะ เท่ากันทุกกลีบ ถ้าเราวัดแล้วเราตัดแบบนี้มันจะเท่ากันค่ะ ตอนนี้กระทงของเราชั้นที่สาม โอเคค่ะ ชั้นที่สามก็เสร็จแล้วนะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ตกแต่งด้วยดอกบานมะโรย ดอกบานมะโรยนี่ใช้ดอกบานมะโรยสีชมพูนะคะ นำดอกบานมะโรยมาตกแต่งค่ะ อันนี้เวลาปักนะคะ อาจจะปัก ขึ้นมานิดนึงนะคะ ปักลงบนใบตองแบบนี้ค่ะ เวลาปักเราต้องการไม่ให้เห็นตะปูนะคะ ไม่ให้เห็นตะปูที่ปัก ปักใบตองเอาไว้
หลังจาก ปักดอกบานมะโรยเสร็จแล้วปักธูปเทียนลงไป หลังจากปักธูปเทียนลงไปเสร็จแล้ว รู้สึกว่ากระทงของเรานั้นสีมันซีดนะคะ มันยังไม่สวยค่ะ พอสีมันซีดแบบนี้มันไม่สวย เราก็จะหาดอกไม้ที่สีสดๆมาตกแต่งเพิ่มนะคะ พอดีเรามีดอกบานไม่โรยนะคะ ดอกบานไม่โรยสีมันออกสีแดงๆทำให้กระทงเรานั้นสีสดใสขึ้นมา แล้วก็ใช้ดอกบานมะโรยค่ะมาเรียงตกแต่งให้สวยๆนะคะ ตอนนี้กระทงของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ตกแต่งด้วยดอกบานมะโรยสีแดงนะคะ ข้างในดอกบานมะโรยสีชมพูอ่อน เห็นไหมคะ ข้างนอกสีขาวสดใสด้วยดอกพุธ เสร็จแล้วค่ะ กระทงแบบเรียบง่ายของเรา ถ้าใครยังไม่มีแบบกระทงนะคะ ดูแล้วเอาไปทำได้เลยค่ะ สามารถดัดแปลงใช้วัตถุดิบต่างๆ ที่เรามีในท้องถิ่นหรือว่ามีที่บ้านเราได้นะคะ ของเรานี่ทำเป็นแบบอย่างเฉยๆค่ะ